พี่ริต้ามีความสุขกับการเลี้ยงลูกมากกว่านะ
มากเลยค่ะมากๆ
แบบ full time เลยใช่ไหมพี่
full time เลยค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
อ่ะแล้วคนที่สองจะวางแผนยังไงบ้างครับคือ
ก็เนี่ยค่ะเร็วๆเนี้ยค่ะแต่มันก็แบบไม่ได้จะมีได้
คิดถึงงานวงการไหมพี่
อืมอ่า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 
ปุบปับรับโชคอะไรอย่างนั้นนะคะก็เดี๋ยวริต้ารอ ลุ้นดูเหมือนกันค่ะ
พี่ริต้าก่อนหน้านี้พาน้องกวินไป
ค่ะ
เดนมาร์กกลับไป
ใช่ค่ะ
ไหว้คุณตา
กลับไปไหว้คุณตาก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่กวินได้กลับไปที่เดนมาร์กได้ไปเดนมาร์กดีกว่าค่ะก็คือเสียดายอย่างเดียวที่เขาไม่ได้ทันเจอคุณพ่อริต้าตอนมีชีวิตอยู่นะคะไม่งั้นเขาก็จะรักกวินแบบมากๆแล้วเขาก็จะมีความสุขมากๆก็เลยพาไปเยี่ยมหลุมศพนะคะแล้วก็พาไปเจอญาติๆริต้าทุกคนเลยค่ะที่เดนมาร์กทุกคนก็เอ็นดูกวินมากเลยค่ะ
ใช่ไหม อืม อืมอืม ค่ะ จริงๆบอกคุณพ่อว่ายังไงบ้างคะตอนนั้นแบบมีหลานพาหลานมา
อือหือ บอกคุณพ่อก็น้ำตาไหลเลยเพราะว่าเสียดายจริงๆ
ค่ะ
ที่ท่านไม่ได้มีโอกาสได้เห็นนะคะยัง
อืม
ไม่ได้เห็นริต้าแต่งงานด้วยซ้ำไม่ได้เห็นริต้ามีลูกอะไรเงี้ยไม่ได้เห็นริต้า มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าริต้าเชื่อว่าท่านก็รับรู้ได้เห็นจากบนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างตอนน้องก็บินไปเขาเจอคนแปลกหน้าหน้าใหม่ๆเงี้ยเขามีความยังไงบ้าง
โอ้โฮก็ได้เจอทั้งครอบครัวของริต้านะคะเขาแบบ เขาเข้าไปเล่นเข้าไปกอดเข้าไปจับเขา
เหมือนเจอกันมานาน
เหมือนรู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยคือไม่กลัวเลยอะค่ะแล้วก็สนุกสนานมากสนุกมากๆเลยค่ะก็เป็นดีใจที่เขาได้ไปอะค่ะได้ไปเจอครอบครัว
อืมอืม ด้วยความที่เราเป็นคุณแม่รู้สึกไงที่ลูกเราสามารถเข้าสังคมได้รู้สึกว่าโดนแบบไม่ได้กลัวไม่ได้ร้องไห้อย่างเงี้ยตรงนี้เราภูมิใจแค่ไหน
ก็ภูมิใจนะคะก็ดีใจค่ะ
อืม
เหมือนก่อนหน้านี้เขาก็แบบอ้อนคุณปู่เยอะด้วยใช่ไหม
โอ้โฮ อ้อนอ้อนทุกคนดีกว่าค่ะเขาจะเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยกลัวใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาเจอใครก็จะแบบไปเล่นไปจับไปมองหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอันนี้คุณแม่สบายใจเลยมาที่ลูกเราเข้ากับทุกคนใครมาเล่นแบบไม่ร้องเพราะบางที
เข้าได้กับทุกคน
สบายใจค่ะ
จะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสบายใจค่ะใช่ดีใจค่ะเวลาเขาออกมาข้างนอกเขาจะชอบมากๆเลยเขาจะได้เห็นคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะตื่นเต้นก็จะไปเดินหาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ก็คือไม่กลัวคนเลยจริง
ค่ะ ไม่กลัวไม่กลัวแล้วจะมองหน้าด้วยเอ๊ะทำไมคนนี้ไม่คุ้นอะไร
สังเกต
อ่า
ๆอ่า
ใช่ค่ะใช่
เออแต่ตอนย้อนกลับไปคือพาไปที่หลุมศพคุณตา
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราเล่าให้เขาฟังหรือบอกอะไรเขาบ้าง
ก็บอกเขาค่ะก็อธิบายเขาว่าเอออันนี้เป็นคุณพ่อของคุณแม่นะ
อืม
เป็นคุณตาของกวินนะวันนี้มาสวัสดีนะท่านดูแลกวินจากข้างบนนะอะไรอย่างงี้ก็พูดให้เขาฟังค่ะ
คือถ้ามีโอกาสก็จะพาน้องไปอีก
อืม
พาไปใช่ค่ะใช่เราก็อยากให้เขารู้ว่า part หนึ่งของเขาของริต้าเนี่ยก็เป็นคุณพ่อริต้าก็เป็นเดนมาร์กค่ะ
ค่ะ
อืม
พูดถึงวันเกิดพี่ริ
อ่าที่
ค่ะ
ต้าด้วยค่ะช่วง
ผ่านมา
ค่ะ
นั้นด้วยค่ะเป็นไงบ้างคะปีนี้พิเศษอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะ ปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะก็ ทำบุญอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อไปวัดใช่ไหมคะ
ใช่ไปวัดทำบุญแล้วก็หล่อพระแล้วก็ ตักบาตรทำบุญอย่างเดียวเลยค่ะแต่ไม่ได้มีงานวันเกิดอะไรเลยแล้วก็มีเพื่อนๆพาไปทานข้าว
อืม
ค่ะ
เท่านั้นเองใช่
แต่ช่วงหลังพี่ศรีริต้าทำบุญเยอะมาก
เออใช่
จริงๆแล้วชอบทำบุญ
ทุกแขนงเลยนะ
ชอบมากเลยอะค่ะชอบทำบุญอย่างสถาบันเด็กเนี่ยวันนี้ที่เรียนเชิญพี่ๆมาเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกตั้งแต่เป็นแม่ก็ยิ่งรู้สึกแบบ สุดๆเลยอะค่ะยิ่งอยากช่วยมากๆอยาก เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆใดๆก็ได้ขอช่วยขับเคลื่อนให้กับ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะ
อันนี้เป็นอยากเพราะอยากปลูกฝังน้องกวินเรื่องของการทำบุญเรื่องของการให้การทำนู่นนี่นั่นด้วยไหมครับ
ปลูกฝังเขาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วคือตอนเกิดเนี่ยตอนลิต้าท้องเลยดีกว่าลิต้าตั้ง IG อันหนึ่งขึ้นมาชื่อ Gavin Foundation ใช่ไหมคะก็คือเราอยากปลูกฝังว่า ถึงเขาจะเกิดมา มีทุกอย่างพร้อมแต่ก็ยังมีอีกตั้งหลายคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสอย่างเราหรือไม่ได้โชคดีอย่างเรา ลิต้าก็เลยให้แบบไม่ว่าเขาจะมีเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ลิต้าจะเอามา ขายโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะคะก็คือ ขายให้กับใครที่อยากได้ชุดของกวินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เงินทั้งหมดเนี่ยลิต้าก็เอาไปบริจาคทั้งหมดเลย 100% เลยให้กับโรงเรียนต่างๆหรืออุปกรณ์การเรียนต่างๆอันนั้นก็จะเน้นเรื่องการศึกษาการเรียนค่ะ
ทุกครั้งที่ไปบริจาคนี่ก็คือกลับมาก็จะบอกน้อง
อืม
บอกแล้วก็
ค่ะ
ตอนเขาเริ่มโตก็จะเริ่มเอาไปด้วยก็มีครั้งหนึ่งที่เอาไปด้วยแล้วเพราะเขาเริ่มโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ค่ะ
ค่ะแต่ลิต้าจะทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอยากให้เขารู้จักแบ่งปันอยากให้เขา มีน้ำใจอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างที่เราได้มาเราโชคดีนะเราอย่าเราต้องเห็นคุณค่าของของ ค่ะ
ให้น้องค่อยๆได้
เขารับรู้ไหมครับผมเขารับรู้
ลิต้าว่าเขารับรู้มากๆเลยแต่ว่าเขาอาจจะซึมซับนะคะ
อืมอืม
แล้วเขาก็ไม่เคยหวงของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแสดงว่าพี่ริต้าไม่อยากให้เขาแบบฟุ่มเฟือยแม้เราจะมีทุกอย่างพร้อมอย่างนี้
เหมือนกับว่าลิต้าโตมาลิต้าก็ทำงานตั้งแต่เด็กนะคะแล้วลิต้ารู้สึกว่าลิต้าก็เห็นคุณค่าของเงินใช่ไหมคะลิต้าก็อยากให้กวินเนี่ยเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืม
ก็เลยจัดตั้งอันนั้นมาลิต้าว่ามันเป็นส่วนเล็กๆในความคิดที่ลิต้าอยากจะทำให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ตัวเราเองเราก็อยากที่จะ มอบต่อด้วยถึงจะไม่ได้เยอะอะไรมากถึงจะน้อยๆก็ตามมันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรแต่ว่าเราก็อยากทำอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็โชคดีที่สามี support ทุกอย่างที่ทำ
สามีน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณกรณ์เป็นคนที่น่ารักที่สุดค่ะ
เออ อืมถือว่าวันนี้ชีวิตเราทุกอย่างครบองค์ประกอบในความที่แบบว่าตั้งเป้าไว้ไหมครับ
ค่ะ ในใจลิต้าก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วเลยค่ะลิต้ารู้สึกว่าลิต้ามีความสุขแล้วแล้วลิต้าก็รู้สึกตัวเองโชคดีมากๆค่ะที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็วันนี้มีพี่ๆที่น่ารักเอ็นดูเมตตาลิต้าก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยที่มาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับโครงการนี้ด้วยอะค่ะก็อยากให้พี่ๆทุกคนมาร่วมเป็น
อืม
Angel กับลิต้าค่ะ
อืม
ย้อนกลับไปนิดวันเกิดคุณสาให้อะไรเป็นพิเศษไหมคะปีนี้
ค่ะ
<laughs> แสดงว่ามี
ให้ ให้ค่ะให้ค่ะ
อันนี้คือเป็นของที่พี่ริต้าอยากได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ บอกอยากได้อะไรเลยค
อืมื
อไม่ได้อยากได้อะไรแล้วจริงๆนะคะก็คือแบบว่าเราก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเขาก็ซื้อให้
อืม ค่ะ
ไม่ได้เป็นของอะไรที่อยากได้ผมไม่ได้เขาถามว่าอยากได้อะไรเราก็ไม่ได้มีอะไรที่เราอยากได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
เขาเซอร์ไพรส์ยังไงครับพี่ต้าคะ
เขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
อืม
ก็มีอะไรของเขาเขามีความน่ารักของเขาค่ะ
ก็คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดอย่าง
เป็น
ใช
นี้
่
เป็นอะไรบอกได้ไหมคะ
ใช่ ไปถามคุณกรณ์เองดีกว่า
เออเออ
พี่ต้าใบ้หน่อยสิเป็นแบบเครื่องประดับหรือยังไง
ไม่เอาไปถามคุณกรณ์เองได้ไหมอ่ะเดี๋ยวก็
อืม
เหมือน
เจอคุณกรณ์
เหมือนเขาก็อยากดูแล้วเราแบบคืออยากให้เรา
เขาไปสังเกตเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลื้มใจยังไงไหมคะเพราะอ่ะตัวเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรแต่ว่าเขาก็แบบใส่ใจที่จะให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ใจทุกรายละเอียดว่า
ค่ะก็ความปลื้มใจตรงที่เขาเนี่ยแหละค่ะความน่ารักแล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ คอยเอาอกเอาใจเราตรงเนี้ยค่ะใช่
พี่ริต้ารู้สึกไงหลายคนอยากเกิดเป็นศรีริต้า
เออ <laughs> อยาก
เป็น
เพราะ
เกิดเป็นซี
แองเจิ
ทุกอย่าง
ริต้า
ลลิต้า
ดูแบบว่าสมบูรณ์แบบไปหมด
กับผู้หญิงที่โชคดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากค่ะ
สมแล้วก็เป็นเจ้าหญิงอย่างเงี้ย
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
เราคิดอย่างนั้นมาเวลาคนบอกว่าอยากเกิดเป็นศรีริต้า
ไม่เคยคิดค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เคย คือไม่รู้ไม่
เขินนะเขินมาเวลาคนบอกว่า
เขินนี่ไงเขินอยู่ตอนนี้
เวลาคนบอกว่า
<laughs>
ค่ะ
เออทำไมทำอะไรถึงได้เป็นศรีริต้าอย่างเงี้ยเราอยากจะยังไง
ไม่รู้เหมือนกันเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
อืมทำบุญอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่ต้า
ค่ะ ทำบุญเยอะๆอยาก
เออ
ทำบุญเยอะๆเลยอะค่ะ
แต่พี่กรณ์ก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจเราในทุกๆเทศกาลสำคัญเลยใช่ไหมในการที่จะมอบของขวัญในการเซอร์ไพรส์เราอย่างเงี้ยพี่
หมาย
ใช่ค่ะ
ต้าครับ อืม
ใช่ค่ะ
อาจจะด้วยแบบจังหวะชีวิตมันไปตาม step ไหมพี่ลิต้างานครอบครัวลูกอะไรอย่างงี้
จริงค่ะ ใช่ค่ะเลยแต่ว่ามันถึงช่วงเวลา ของมันมั้งคะก็
ช่วงจังหวะชีวิต
ช่วงจังหวะชีวิตค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คืองานบันเทิงก็คือพักยาวเลย
เนี่ยก็ยังอยากทำอยู่นะ
อ่า
แต่เห็นว่าจะมีลูกคนที่สองแล้ว
จะรับ เออ
เออ
ใช่
อ่ะยังไง
เอาตอนแรกนึกว่าจะ
<laughs> ก็ต้องพักยาวสิครับพี่
เออ
ก็เดี๋ยวลองดูช่วงจังหวะแต่ก็ยังอยาก
อืม
เล่นละครยังอยากทำงานอยู่ถ้าเกิดมีผู้จัดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้
แต่พี่ลิต้ามีความสุขกับการเลี้ยงลูกมากกว่านะ
อ๋อ
มากเลยค่ะมากๆ
แบบ full time เลยใช่ไหมพี่ลิ ต้า
full time เลยค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
อืม
อ่ะแล้วคนที่สองจะวางแผนยังไงบ้างครับคือ
ก็เนี่ยค่ะเร็วๆเนี้ยค่ะ
แน่นอนเลย
<laughs> แล้ว
อ่า
มันคิดถึงงานวงการไหมพี่
แต่มันก็แบบไม่ได้จะมีได้ปุบปับรับโชค
อืมอ่าอ่า
อืม
อะไรอย่างนั้นนะคะก็เดี๋ยวลิต้ารอ
อ่าอ่า
ลุ้นดูเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
มันคิดถึงขนาดไหนครับกับงานวงการครับพี่ต้า
คิดถึงมากเลยนะคะแล้วก็ลิต้าก็ยังจริงๆแล้วลิต้าก็เป็นคนที่รักงานแสดงนะรักงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ยังอยากที่จะทำงานตรงนี้อยู่นะทุกครั้งที่ได้ทำงานนี้เรามีความสุขมากเลยค่ะ
อืมถ้า
ใช่
จะมีเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆไหมพี่ลิต้าแบบละครที่แบบหลายคน
ก็ช่วยติดต่อลิต้ามาหน่อยสิ
ช่วยติดตามหน่อยเนาะ
ถ้าละครไม่ได้หนังพอได้ไหมเพราะหนังอาจจะใช้เวลาแบบ
ได้หมดเลย
เออแก็ปมันอาจ
ว่า
เออดีนะคะ
จะสั้น
หรือ
สั้นๆอะไรเงี้ย
กว่า
ว่าพี่ลิต้าต้องมีเวลา
แต่เขาไม่ติดต่อมาสิ
อ่ะ
<laughs>
ขอเลยใช่ไหม
หรือมีเวลาไหมว่าจะต้องทำงาน10กี่ชั่วโมงเพราะเมื่อก่อนอาจจะต้องแบบว่าหามรุ่งค่ำแต่นี้ต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอากวินไปด้วย
เออ
เออ
เอาไปซึมซับกองถ่ายอย่างนี้เหรอ
เอาไปซึมซับค่ะ
กลัวไหมถ้าวันหนึ่งถ้าเราได้ทำงานในวงการกลับมาทำแบบเต็มเต็มรูปแบบแล้วกลัวแบบจะจำใจแบบว่าห่างลูกไม่ได้อย่างเงี้ยพี่
โอ
อ๋อ
้
คิดถึงแน่ๆเลยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะก็เดี๋ยวลองจัดสรรเวลาดู ค่ะ